และนี่คือชุดน้ำของ ID Cooling ใน เอส แอล Series ที่มีจอในตัวและราคานั้นจับต้องได้ง่ายครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU นะผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันถึงเรื่องของชุดน้ำระบบปิด ผมมองว่ามันเองก็มีการพัฒนามาในหลักหลายสิบปี ถ้าเราพูดถึงชุดน้ำระบบปิด จริง ๆ แล้วอุปกรณ์ระบายความร้อนเนี่ยมันจะถูกพัฒนาขึ้นมาตามความร้อนของ ซี พี ยู อะเนาะเมื่อก่อนจะเป็นชุดน้ำเปิดก่อน แล้วก็พัฒนาเป็นชุดน้ำปิด เอาจริงแล้วชุดน้ำเปิดที่เป็นสายยางเนี่ยมาก่อนชุดน้ำปิดนะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยทางบริษัทต่างๆนานาเนี่ยก็พัฒนาชุดน้ำระบบปิดขึ้นมา ซึ่งถ้าถาม iHAVECPU ถามผมเองชุดน้ำระบบปิดไม่น่ากลัว แต่คนที่ไม่ชอบก็ไม่ผิด ถ้าใครชอบชุดน้ำระบบปิดจัดได้เลย มันไม่น่ากลัว หรือว่าใครลังเลใครกังวลอยู่ผมกล้าพูดได้เลยว่าคุณซื้อไปเถอะ แต่ถ้าคนที่ไม่โอเคจริงหรือว่าไม่ชอบจริงหรือติดใจจริงก็ไปซิงลม อันนี้ผมก็ไม่ติดอยู่แล้ว แล้วแต่ลูกค้าละกัน แต่ว่าวันนี้อย่างที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยอยู่ข้างผมนี่คือตัว ID Cooling ID Cooling เนี่ยเป็นน้องใหม่ สูสีกับ Deepcool ดังนั้นเนี่ยมันจะขึ้นชื่อในความคุ้มค่า แต่ว่าในปัจจุบันนั้น ID Cooling เนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาในรุ่นของ เอส แอล Series นะครับนี่คือรุ่นล่าสุดจาก ID Cooling ครับ ID Cooling รุ่นนี้เนี่ยมันจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คืออะไรรู้ป่ะมันมีจอ เอาง่ายๆก่อนนะที่เป็นหม้อน้ำอันนี้บล็อกระบายความร้อน ทองแดงนะครับเป็น copper base ใช่เป็นทองแดงก็จะดูดซับความร้อนจาก ซี พี ยู มาตรงนี้ก็จะมีปั๊มน้ำคอยไหลเวียน พอตรง copper ตรงทองแดงมันร้อนเนี่ยน้ำก็จะไหลปั๊มเนี่ยก็จะหมุนน้ำร้อนออกไปเข้าหม้อน้ำหม้อน้ำมันร้อนเจอพัดลมระบายความร้อนเสร็จน้ำเย็นไหลลงมาระบายความร้อนต่อมันก็จะวน loop อยู่แค่นั้นอันแต่ว่าอันเนี้ยมันคือ closed loop นะครับก็คือชุดน้ำระบบปิดดังนั้น closed loop เนี่ยโอกาสที่จะรั่วมันมีไหมมันมีครับแต่น้อยเพราะในปัจจุบันนั้นเรื่องของซีลเรื่องของการกันน้ำออกเรื่องของ O-ring เรื่องของอะไรต่างๆนานามันมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงขึ้นเยอะทำให้ในปัจจุบันนั้นแทบไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าถึงยังไงก็ตามแต่มันก็มีประกันอยู่ เราจะเข้าเรื่องกันในชุดน้ำชุดนี้ ซึ่งมาในสองรุ่นก็คือตัว เอส แอล Series ตรงนี้มีให้เลือก สอง ตอนหรือ สาม ตอน เรียกได้ว่ามาใน เอส แอล Series เนี่ยอันเนี้ยมาครบ ด้านแรกคือในมุมของ สอง ตอน ถ้าเคสของคุณใส่ได้ สอง ตอน แล้วคุณพอใจแค่ สอง ตอน สามารถเลือกในโมเดลของ เอส แอล สองสี่ศูนย์ ได้ มีสีให้เลือกดำหรือขาว ราคาสีดำ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ แล้วถ้า สอง ตอนสีขาวนะอยู่ที่ ห้าพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องการจบเพิ่มอีกพันเดียวครับ คุณจะได้เป็น เอส แอล สามหกศูนย์ จะเป็น สาม ตอน สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรก็คือหม้อน้ำมันยาวขึ้นไง จาก สองร้อยสี่สิบ มิลจาก สอง ตอนกลายเป็น สาม ตอนก็จะใส่พัดลมเพิ่มได้อีก หนึ่ง ตัวก็คือเย็นกว่าเดิม ยาวกว่าเดิม สวยกว่าเดิม ใส่พัดลมได้เยอะกว่าเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยสามตอนก็คือมีให้เลือกเหมือนเดิมครับสีดำ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ สีขาว หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ลองเลือกดูแต่ว่าผมมองว่านี่คือชุดน้ำมีจอที่ราคามันเบามากเลยนะแล้วการที่มีจอเนี่ยเมื่อก่อนในสมัยก่อนชุดน้ำมีจอก็จริง แต่ว่าจอมันจะ fix เช่นล็อกได้ว่าโชว์ได้แค่เท่านั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยเนอะหรือว่าจอจะเป็นแบบอนาล็อกในสมัยก่อนนะแต่ว่าจอของชุดน้ำรุ่นใหม่ๆพวกนี้จะเป็นจอลักษณะ ที เอฟ ที ก็คือเป็นจอ แอล ซี ดี เลย Liquid Crystal Display หรือว่าจอที่สามารถแสดงผลอิสระ อารมณ์เดียวกับจอโทรศัพท์จอมือถือจอคอมพิวเตอร์เลย และสามารถปรับจอได้ตามลักษณะคือไม่ได้ล็อกเหมือนเมื่อก่อนละ ถ้าเป็นเครื่องคิดเลขอะนึกออกไหมครับเครื่องคิดเลขมันจะล็อกใช่ไหมแสดงได้แค่นั้น แต่ว่าอันนี้คือจออิสระนึกไม่ออกก็คือนึกถึงจอคอมนึกถึงจอโทรศัพท์ในปัจจุบันได้เลยเดี๋ยวเราไปคุยกันว่ามันมีอะไรปรับเพิ่มเติมบ้างหนึ่งเลย ปรับแบริ่งใหม่นะครับคือลูกปืนเนี่ยปรับใหม่ ดังนั้นระบบแบริ่งในระบบพัดลมเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ต่อสายพัดลมแบบ daisy chain ได้ daisy chain คืออะไรครับเขาเรียกรวบสาย คุณสามารถที่จะรวบสายสามพัดลมตัวนี้ถ้ามันยุ่งยากนะคุณก็รวบสายปุ๊บเนี่ยแล้วต่อเป็นเชื่อมเดียว ก็คือต่อสายเดียวปั๊บพัดลมทำงาน สาม ตัวได้ได้หมดเลย นี่คือเขาเรียกว่า daisy chain และหน้าจอนะครับมีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สองจุดหนึ่ง นิ้ว และสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามใจชอบด้วยซ้ำนะ คือจะให้มันโชว์อะไรก็ได้ อย่างอันนี้ตัวอย่างเนี่ยก็คือโชว์ความร้อน ซี พี ยู usage ตรงนี้กี่องศา แล้วก็สามารถที่จะใส่ไฟล์ GIF ก็คือภาพเคลื่อนไหวตามที่ชอบก็ได้ หรือว่าจะใส่ไฟล์ เอ็ม พี สี่ หรือว่าใส่โลโก้ใส่อะไรก็คือมันเป็นจออิสระนั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้มีการอัปเกรดปั๊มใหม่ด้วย ให้ความเร็วเนี่ยสูงกว่าเดิม และปรับรอบได้ สูงกว่าเดิมเนี่ยก็ทำให้เวลามันร้อนๆเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนได้เร็วขึ้น ก็คือการไหลเวียนของน้ำก็จะเร็วขึ้นทำให้การระบายความร้อนนั้นดีขึ้น และรวมถึงปรับรอบได้ด้วย เงียบขึ้นกว่าเดิมด้วย ปั๊มเงียบนี่ทำงานอยู่จริงเหรอนี่ทำงานอยู่แล้วเนี่ย เงียบกริบเลยมีตัวล็อกสายด้วยนะครับ มีตัวล็อกสายน้ำด้วย พัดลมเนี่ยจะเป็น เอ อาร์ จี บี รุ่นใหม่ด้วยนะครับ เป็นรุ่นของ เอ เอฟ Series ครับสำหรับ เอส แอล สองสี่ศูนย์ กับ สามหกศูนย์ ถ้าเป็นสี Black อ่ะเขาจะใช้ เอ เอฟ หนึ่งสองเจ็ด เอ อาร์ จี บี เค คราวนี้เนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ คราวนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยนี่ผมติดตั้งลงไปแล้วนะนี่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือ เอส แอล สามหกศูนย์ ไว้ ตัวบล็อกนะครับสังเกตดูว่าอันเนี้ยจะใส่ได้ทุกซ็อกเก็ตอยู่ละไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม โฟร์ เอ เอ็ม ไฟว์ หรือแม้กระทั่ง Intel แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นต้นนะครับตัวบล็อกค่อนข้างแข็งแรงทนทานแข็งแรงมากนะผมสังเกตดูว่ามันค่อนข้างใหญ่แล้วมันแข็งแรงแล้วมันสามารถที่จะรองรับ ซี พี ยู ได้เป็นอย่างดีจะเป็นบล็อกวงกลม และตรงริมขอบขอบของมันเนี่ยจะเป็น อาร์ จี บี อันนี้ synchronize ไฟได้นะ ริมขอบของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆของ Iron Man เลย และอันนี้แสดงผลอย่างเงี้ย ซี พี ยู temp อย่างนี้กี่องศา usage กี่องศา แล้วเราสามารถปรับแต่งได้ผ่านซอฟต์แวร์ได้ สายล็อก ตรงนี้มีพร้อมเห็นไหมเนี่ยยังไงก็ไม่รั่วใช้ใช้ไปเหอะแล้วหมุนได้ด้วยนะขยับได้ด้วยชุดน้ำปิดเนี่ยบางคนบอกว่าพี่เปาครับชุดน้ำปิดซื้อมาต้องทำอะไรหรือเปล่าไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณใส่บล็อกคุณวางหม้อน้ำคุณเสียบปลั๊กคุณใช้งานได้เลยเพราะว่าน้ำนั้นจะไหลเวียนอยู่ใน system ของมันมันก็ตามชื่อแหละครับ Closed Loop Water Cooling หรือว่าชุดน้ำระบายความร้อนระบบปิดข้างในจะเป็นสายยางแต่ว่าเขามีสายถักคุมไว้เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วสายยางใช้ไปนานๆเนี่ยถ้ามันสัมผัสความร้อนสัมผัสอากาศสัมผัสความชื้นเนี่ยมันจะเหนียวมันจะดำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยใส่สายถักเข้ามาเพื่อป้องกันไม่ให้สายยางนั้นเปื่อยยุ่ยได้ง่ายด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะสวยมากรุ่นแรกๆของชุดน้ำในสมัยก่อนนะจะเป็นสายดำล้วนๆเลยสายยางใช้ได้ไปนานๆก็ขาวบ้างเปื่อยบ้างแต่อันนี้มีสายถักแล้วก็จะเพิ่มความสวยงามเพิ่มความพรีเมียมให้มากขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหม้อน้ำสามตอนสามร้อยสิบมมตัวนี้เป็นรุ่น Space ครับแล้วก็จะมีซี่นะครับฟินค่อนข้างละเอียดนะไอ้ท่อเล็กๆเนี่ยก็คือการเดินทางของน้ำนะครับจะไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะครับก็คือน้ำออกน้ำเข้าจะอยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็จะแบ่งเป็นซี่ของมันนะครับเห็นไหมมันก็จะรีดน้ำออกไปฟินระบายความร้อนก็จะระบายความร้อนให้น้ำมันเย็นพอน้ำมันเย็นแล้ว ซี พี ยู มันก็เย็นตามลำดับนั่นเองนะครับตัวพัดลมของเขาเนี่ยเนื่องจาก ID Cooling ตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะครับไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้มันจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าปกติแล้วไฟ อาร์ จี บี ของ ID Cooling เนี่ยมันจะแสดงที่ใบพัดด้วยอะไรด้วยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะแสดงผลเฉพาะขอบนะตรงใบพัดกับตรงกลางจะไม่มีไฟแต่ตัว ring ของมันเนี่ยจะมีไฟอย่างอันนี้ผมเซตไฟเป็นสีขาวไว้ก็จะเป็น ring ไฟรวมถึงนะสันตรงเนี้ยมันจะมีไฟที่เรียกว่า strip อยู่ก็คือเส้นตรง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 อย่างนี้และไม่ได้มีด้านเดียวนะมีสี่ด้านมันจะเป็นพัดลม อาร์ จี บี ที่สีนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ฉูดฉาดทั้งสามพัดลมเนี้ยสามารถต่อแบบ daisy chain ได้ก็คือเอาสายมารวมกันแล้วก็เชื่อมกันแล้วเสร็จปุ๊บก็ต่อสายเดียวแล้วก็จบเลยเช่นเดียวกันตัวบล็อกก็สวยนี่คือสีขาวคราวนี้สิบปากว่าว่าเท่าตาเห็นสวยแต่รูปจูบไม่หอมหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปทดสอบกันว่าเฮ้ยชุดน้ำตัวนี้มันเป็นยังไงกับ ซี พี ยู ตัวโหดเหมือนเดิมนี่คือ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เราจะไปดูผล test กันเลยครับว่าผล test นั้นจะเป็นยังไงครับ ซี พี ยู Z จับเลยนะครับ นี่คือ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค ต้องบอกก่อน Max ที ที พี เขาจะอาจจะบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ แต่ปล่อยจริงนะสามร้อย กว่าวัตต์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เทอร์โบเนี่ยหกกิก ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread นะครับ Core Temp ตรงนี้นะครับจะโชว์ว่า ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค Raptor Lake Refresh นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปกติเนาะ V-Core ปกติครับ ไม่ได้ทำงานหนักอะไร Idle Mode ก็ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมทุกอย่าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมดเลยเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ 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 ปล่อยไฟไปแค่ สิบ กว่าวัตต์ Idle ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ตามลำดับ ยี่สิบแปด อย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผม test เป็นแบบ Open นะ แล้วก็ Air ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เอาละ test โดยอะไรครับ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม test แบบ Multi Core ตรงนี้เราจะโชว์อยู่เห็นไหมมันจะมีอุณหภูมิอยู่ตรงนี้เห็นปะ ซี พี ยู เสร็จพอแล้วก็โชว์ไปเลย start ไปเลยปุ๊บขึ้นมา เราจะเห็นว่ามันจะทำงานละเห็นไหม render ละเรียบร้อยปุ๊บ แล้วไงต่อ ซี พี ยู usage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความร้อน ร้อย องศาเช่นเดียวกัน ซึ่งผมไม่ค่อยได้ตกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นมาตรฐานของมันอยู่แล้ว อยู่ประมาณนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดแล้วเห็นไหมทั้ง P core และ E core เห็นไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ E core ครับจะสูงสุดประมาณ แปดสิบ องศาครับ ต่ำสุดประมาณ เจ็ดสิบ องศา นี่ test ไปสักพักหนึ่งแล้วนะ temperature ที่ P core สูงสุดประมาณ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ต่ำสุดประมาณเจ็ดสิบ กว่า หกสิบ กว่า แต่ดูมันปล่อยไฟดิ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ ออคอ ห้าจุดสี่ ก็เป็นมาตรฐาน ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า อยู่แถวประมาณนี้แถว สิบสี่ เก้าร้อย เค ไม่ได้ overclock นะเดิมๆ ตัวเลขนี้ก็จะโชว์อุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบห้า องศาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ นี่คือในสภาวะที่ ซี พี ยู usage เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่ครับ แต่มันไม่ปลอดภัย คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เนี่ยในปัจจุบันนั้นต้องเป็นชุดน้ำแบบ high-end ตัวเทพๆแบบเทพจริงๆนะ แล้วก็อาจจะต้องล็อกไฟบ้าง อาจจะต้องล็อก ที ดี พี บ้าง ให้มันทำงานได้เสถียรอะไรอย่างเงี้ยมาอย่าง test เมื่อกี้คือปล่อยไหลนะ ทุกอย่างนั้นปล่อยตามธรรมชาตินะ เชื่อว่ามันมีชุดน้ำแค่ไม่กี่รุ่นหรอก หรือไม่กี่ยี่ห้อหรอกที่เอามันอยู่นึกออกไหมชุดน้ำเปิดยังเอาไม่อยู่เลยดังนั้นเนี่ยสำหรับ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เนี่ยอาจจะต้องล็อกไฟบ้างล็อก limit บ้างแต่เมื่อกี้ test ดูคือปลด limit ครับความร้อนก็ เก้าเจ็ด เก้าแปด คือต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนว่าด้วยความที่ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค เนี่ยมันมี ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread ไอ้เรื่องร้อนมันไม่เถียงอยู่ละแต่ว่าใครจะไป run ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาซึ่งยากมากถ้าไม่มีใครทำกันแต่ว่าผมลองทดสอบดูนะครับ idle ก็ประมาณ สามสิบห้า สามสิบสี่ องศานะครับแต่ว่าถ้า full load ก็ต้องทำใจแปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด ร้อยองศาเนี่ยเป็นเรื่องปกติสำหรับ ซี พี ยู ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า ไอ เก้า อาจจะมีอาการนิดหน่อยแต่ว่าทำผล test ได้เป็นตามมาตรฐานของชุดน้ำคือชุดน้ำราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยเอา ไอ เก้า ได้อยู่ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมแล้วนะยกนิ้วโป้งให้เลยนะถือว่าดีถือว่าใช้ได้ถ้าเป็น ไอ เจ็ด สบายกว่านี้ถ้าเป็น ไอ ห้า เหลือกว่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยทดสอบไปดูแล้วสำหรับ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค ซี พี ยู ที่แรงร้อนที่สุดใน แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ของ Intel นั่นเอง นั่นคือ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค Raptor Lake Refresh Core ก็พบว่าตัว ID Cooling เอส แอล สามหกศูนย์ เนี่ยก็ถือว่าคุมความร้อนได้ดี และนี่คือบทสรุปส่งท้ายครับสำหรับ ID Cooling เอส แอล สามหกศูนย์ ตรงนี้มีให้เลือกสี white สี black แต่ถ้ามันยาวไปมันใหญ่ไปคุณเอา เอส แอล สองสี่ศูนย์ ก็ได้ มีให้เลือกสีขาวกับสีดำเช่นเดียวกัน แน่นอนทั้งสองรุ่นนี้มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ ID Cooling เอส แอล สองสี่ศูนย์ และ สามหกศูนย์ และมีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ